บนท้องฟ้าของแอฟริกายุคก่อนประวัติศาสตร์ มีสิ่งมีชีวิตในตำนานที่เราเคยได้ยินแต่ในเรื่องเล่า แต่บนพื้นดิน การต่อสู้เพื่อความอยู่รอดนั้นเกิดขึ้นทุกวัน จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อบรรพบุรุษของมนุษย์ นักล่าผู้โดดเดี่ยว ต้องเผชิญหน้ากับทางเลือก ที่จะวิ่งหนี หรือต่อสู้เพื่อปกป้องความงดงามที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน มาร่วมเป็นสักขีพยานในการพบพานแห่งโชคชะตา การต่อสู้ที่ไม่สมน้ำสมเนื้อ และการกำเนิดของมิตรภาพที่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง เป็นพันธมิตรระหว่างผืนดินและท้องฟ้า วันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง บนทุ่งหญ้าแห้งแล้งของทวีปแอฟริกา แสงอาทิตย์แรกของวัน ส่องลงมาด้วยความร้อนแรงและไม่ปราณี แผดเผาผืนดินแตกแห้ง จนหินแทบกลายเป็นกระทะร้อน และอากาศเริ่มสั่นไหวเพราะความร้อน แต่บนท้องฟ้าที่สูงขึ้นไป กลับเกิดภาพที่งดงามราวเทพนิยาย ฝูงม้าโบราณที่มีปีก ขนสีขาวบริสุทธิ์ และปีกอันสง่างามกำลังโบยบินเหนือทุ่งหญ้า พวกมันบินวนอย่างอ่อนโยน ปีกกระพือเบาๆในอากาศ เพื่อค้นหาหญ้าอ่อนที่ผลิตขึ้นหลังฝนตกเมื่อคืน ทันใดนั้น ม้าตัวหนึ่งแยกออกจากฝูง บางทีอาจเพราะมันกระหายน้ำ มันลงจอดบนพื้นดินแห้งแล้ง เก็บปีกของมันอย่างเรียบร้อย มันเดินอย่างระมัดระวังไปยังลำธารเล็กๆ ที่คดเคี้ยวอยู่กลางผืนดินตายเพื่อดื่มน้ำ ในระยะไกล เงาของมนุษย์คนหนึ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ เขาคือ Homo habilis บรรพบุรุษยุคแรกของมนุษย์เรา เขากำลังเดินทางเพื่อตามหาอาหาร การต่อสู้เพื่อความอยู่รอดที่ไม่มีวันสิ้นสุด เขาเดินตามเส้นทางเดิมไปยังลำธาร ทั้งเพื่อดับกระหาย และเพื่อล่าปลามาเป็นอาหาร ถึงริมลำธาร เขาวางตะกร้าที่สานด้วยหญ้าแห้งลง เขาถือหอกไม้ที่ปลายแหลมด้วยหินเหล็กไฟ อาวุธง่ายๆ แต่ทรงพลัง เขายืนรออย่างอดทน ดวงตาจับจ้องผิวน้ำ รอคอยปลาที่ว่ายผ่าน ฟุบ หอกพุ่งลงไปในน้ำอย่างรวดเร็ว เขาดึงขึ้นมาพร้อมปลาตัวหนึ่งดิ้นพลาน เขาจับได้หลายตัว พอสำหรับมื้อใหญ่ ขณะเขานั่งพักบนหินก้อนหนึ่ง เตรียมจะกินปลา เสียงน้ำกระเซ็น สาอา ดังขึ้นอย่างรุนแรง ทำลายความสงบ มันคือการต่อสู้เป็นความเป็นความตาย ระหว่างม้าที่มีปีกโบราณและจระเข้ยักษ์ ขณะม้ากำลังดื่มน้ำ มันไม่รู้เลยว่าผู้ล่ากำลังซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำ ทันใดนั้น จระเข้ขนาดมหึมาโผล่ขึ้นมาจากน้ำ โจมตีด้วยขากรรไกรที่เต็มไปด้วยฟันแหลมคม ม้าปีกขาวร้องเสียงหลง ก่อนที่คมเขี้ยวของจระเข้จะขย้ำปีกของมัน การต่อสู้ดุเดือดเกิดขึ้นทันที ม้าพยายามตีปีกเพื่อบินหนีแต่ไม่สำเร็จ ในขณะที่จระเข้พยายามลากมันลงน้ำ โฮโมฮาบิลิสเห็นทุกอย่างกับตา ในชั่วขณะหนึ่ง สัญชาตญาณบอกให้เขาหนี แต่เมื่อเขามองเห็นม้าที่มีปีก สัตว์ที่งดงามและบริสุทธิ์ เขารู้ว่ามันเป็นสัตว์แห่งสัญลักษณ์ของความสงบและโชคดี ความรู้สึกแปลกใหม่บางอย่างพลุ้งขึ้นในใจ ความเห็นอกเห็นใจ เขาไม่อาจยืนดูความงามนั้นถูกทำลายได้ เขารีบก่อไฟจากถ่านที่พกติดตัวไว้ มือหนึ่งถือหอก อีกมือถือคบเพลิง เขาวิ่งเข้าไป พร้อมตะโกนเสียงดังเพื่อดึงความสนใจของจระเข้ ตอนนี้การต่อสู้คือระหว่างคนกับจระเข้ จระเข้หันมาจู่โจมเขาแทน แต่โฮโมฮาบิลิสตัวเล็กแต่คล่องแคล่วมาก เขาหลบการกัดอันร้ายแรง และใช้หอกแทงเข้าจุดอ่อนใต้ท้องและตาของมัน คบเพลิงในมือ คืออาวุธที่น่ากลัวกว่านั้น เขาแทงคบเพลิงใส่ร่างมัน เสียงเนื้อไหม้และกลิ่นเหม็นไหม้ดังขึ้น ทำให้จระเข้เจ็บปวดและตื่นตระหนก หลังจากการต่อสู้นาน จระเข้ได้รับบาดเจ็บสาหัส ดวงตาถูกไฟเผาจนเกือบมองไม่เห็น มันคำรามเสียงสุดท้ายด้วยความโกรธและเจ็บปวด ก่อนดำน้ำหนีไป ทิ้งคราบเลือดไว้บนผิวน้ำ โฮโมฮาบิลิส หอบหายใจ ตัวเต็มไปด้วยโคลนและรอยแผล เขาหันไปมองม้าที่มีปีก มันนอนอยู่ริมฝั่ง ปีกข้างหนึ่งบาดเจ็บหนัก เลือดไหลไม่หยุด เขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ ม้าไม่แสดงความกลัว ดวงตากลมโตมองเขาอย่างขอบคุณ เขาพยุงมันไปพักใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆ แล้วเข้าไปในพุ่มไม้ ค้นหาใบไม้ที่รู้กันว่าช่วยห้ามเลือดและรักษาแผล เขาเคี่ยวใบไม้ให้ละเอียด แล้วนำมาปิดบาดแผลของม้าอย่างระมัดระวัง วันแล้ววันเล่า เขาดูแลเพื่อนใหม่ของเขา เขาแบ่งปลาให้มันกิน ในขณะที่มันกินหญ้าอ่อนแถวนั้น มิตรภาพที่ไม่ต้องใช้คำพูดได้ก่อตัวขึ้น ระหว่างสองสิ่งมีชีวิตต่างสายพันธุ์ เวลาผ่านไป แผลของม้าปีกขาวหายดี มันยืนขึ้น โบกปีกเบาๆ ทดสอบกำลังอีกครั้ง แล้วมันหันมามองโฮโมฮาบิลิส มันโน้มตัวลงเล็กน้อย เป็นสัญญาณเชิญชวน โฮโมฮาบิลิสเข้าใจทันที เขาผู้เป็นสิ่งมีชีวิตของพื้นดิน ปีนขึ้นหลังสัตว์แห่งท้องฟ้าเป็นครั้งแรก ม้าปีกขาวค่อยๆลุกขึ้น แล้วตีปีกแรงๆ ทะยานขึ้นสู่ฟ้า โฮโมฮาบิลิสร้องเสียงหลง ทั้งกลัวและตื่นเต้น ทุ่งหญ้าแห้งแล้งเบื้องล่าง ค่อยๆเล็กลง และห่างออกไป เขากำลังบินอยู่ ม้าปีกขาวบินวนเหนือท้องฟ้า เสียงร้องของมันเต็มไปด้วยความสุข มันคือความสุขของสองเพื่อน หนึ่งที่เคยช่วยชีวิต อีกหนึ่งที่มอบให้ท้องฟ้า พวกเขาบินเคียงกันอย่างอิสระ มุ่งสู่พระอาทิตย์ตก และเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่